คุณเคยสงสัยไหมว่ารูปที่เห็นออนไลน์นั้นจริงหรือปลอม ปัญหาใหญ่ในยุค AI ครองเมืองคือเราจะรู้ได้อย่างไรว่าภาพที่เราเห็นนั้นถูกสร้างขึ้นด้วย AI หรือไม่ Google กำลังพยายามแก้ปัญหานี้ด้วย Gemini Google กำลังเดินหน้าอย่างจริงจังเพื่อสร้างความโปร่งใสในโลกดิจิทัลที่เต็มไปด้วยคอนเทนต์ที่สร้างขึ้นโดย AI โดยล่าสุดได้เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ให้กับแอปพลิเคชัน Gemini ที่จะช่วยให้เราสามารถตรวจสอบได้ว่ารูปภาพที่เราเห็นนั้นถูกสร้างหรือแก้ไขโดยเครื่องมือ AI ของ Google หรือไม่ฟีเจอร์นี้จะเป็นเหมือน เครื่องจับโป๊ะ รูปภาพ AI เลยทีเดียว วิธีการใช้งานก็ง่ายแสนง่ายเพียงแค่เราอัปโหลดรูปภาพที่เราสงสัยเข้าไปใน Gemini แล้วพิมพ์ถามว่า รูปนี้สร้างโดย AI หรือเปล่า Is this หรือ Was this created with Google AI ระบบก็จะทำการประมวลผลและแจ้งผลลัพธ์ให้เราทราบแทบจะทันที ลองนึกภาพว่าคุณเจอรูปภาพสวยๆ บน Facebook แล้วไม่แน่ใจว่าเป็นของจริงหรือ AI สร้างขึ้นมาคุณก็แค่เซฟรูปแล้วเอามาถาม Gemini ได้เลย แต่ตรงนี้แหละที่น่าสนใจในระยะแรกฟีเจอร์นี้จะสามารถตรวจสอบได้เฉพาะรูปภาพที่ใช้เทคโนโลยี SynthID เท่านั้น SynthID คืออะไร มันคือลายน้ำล่องหนที่ Google พัฒนาขึ้นมาเพื่อฝังไว้ในรูปภาพที่สร้างโดย AI ของตัวเอง เพื่อให้ง่ายต่อการตรวจสอบในภายหลังแต่ไม่ต้องห่วง Google ไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้ เพราะมีแผนที่จะขยายความสามารถให้ตรวจสอบวิดีโอและเสียงได้ในเร็วๆนี้ด้วย นอกจากนี้ยังเตรียมนำฟีเจอร์นี้ไปใช้บน Google Search อีกด้วยทำให้การค้นหารูปภาพบน Google ปลอดภัยและน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจไม่รู้ Google กำลังให้ความสนใจกับมาตรฐานกลางที่เรียกว่า C2PA Content Authenticity Initiative ซึ่งเป็นมาตรฐานอุตสาหกรรมที่จะช่วยให้ Gemini สามารถตรวจจับคอนเทนต์ที่สร้างจาก AI ค่ายอื่น ๆ ได้ด้วย นั่นหมายความว่าในอนาคต Gemini อาจจะสามารถตรวจสอบรูปภาพที่สร้างจากเครื่องมืออย่าง Sora ของ OpenAI ได้เช่นกัน และข่าวดีก็คือภาพที่สร้างจากโมเดลใหม่ Nano Banana Pro ก็จะมีการฝังข้อมูล C2PA นี้มาให้เรียบร้อยแล้วทำให้การตรวจสอบง่ายยิ่งขึ้น แต่เดี๋ยวก่อน แม้ว่าฟีเจอร์นี้จะเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์มาก ๆสำหรับผู้ใช้งาน แต่ผู้เชี่ยวชาญหลายท่านก็มองว่าการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนที่สุด คือการที่แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่าง ๆ ต้องมีระบบตรวจจับและแจ้งเตือนคอนเทนต์ AI แบบอัตโนมัติไปเลย เพราะการที่ผู้ใช้ต้องมาคอยตรวจสอบเองอาจเป็นภาระที่หนักเกินไป ประเด็นนี้ค่อนข้างน่าสนใจและอาจเป็นที่ถกเถียงกันได้ คุณคิดว่าแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียควรมีระบบตรวจจับ AI อัตโนมัติหรือไม่ หรือผู้ใช้ควรมีเครื่องมือในการตรวจสอบเอง และถ้าแพลตฟอร์มตรวจจับผิดพลาดล่ะ จะมีผลกระทบอย่างไร แล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับฟีเจอร์ใหม่ของ Gemini คุณคิดว่ามันจะช่วยแก้ปัญหาข่าวปลอมและรูปภาพที่สร้างโดย AI ได้จริงหรือ มาแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลย ที่มา Google Blog https://blog.google Technology A เยนเนีย